สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูขวัญใจค่ะ
คุณนิวค่ะ
เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้นะคะโรคไวรัสโควิด -19 ค่ะ เราก็เลยจะต้องมีความจำเป็นนะคะ
ต้อง
ปิด
ปิดบริการชั่วคราว
สตูดิโอ ชั่วคราวนะคะ 14 วัน
เราก็ห่วงนักเรียนนะ แล้วก็คิดถึงนักเรียนด้วย อยากให้นักเรียนได้มีการฝึก
ใช่ค่ะ
yoga อย่างต่อเนื่องนะคะ เราก็เลยจะมีการเรียน
ออนไลน์
ออนไลน์นะคะ ในเพจ
ของ Yoga and Me ค่ะ
Yoga and Me ค่ะ
คลาสจะเริ่มขึ้นในวันศุกร์ที่ 20 เวลา 9 โมงเช้าค่ะ
20 นะคะ ส่วน
ติดตามเลยค่ะ
จะเป็นครูท่านไหนนะคะสอนวิชาอะไร
และก็คลาสอะไร รับรองนะคะว่าคุณภาพยังเหมือนเดิม แล้วก็
เสมือนฝึกในห้องเลย
ฝึกในคลาสจริงเลยค่ะ ไม่อยากให้หยุดฝึก yoga จริงๆค่ะ เพราะว่าต้องทำร่างกายให้เราแข็งแรงนะคะเพื่อป้องกันไวรัสโควิดค่ะ
แข็งแรง ปูแมทรอนะคะ แล้วพบกัน
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ